สบัสดีพ่อแม่พี่น้องมดุกุทุกคนมานี่มาพบพ่อกับน้องมาลีนิติบ้านพีนมานี้ตอนนี้เฮาอยู่ที่อ่าเพื่อนหมูเฮาเนาะเสืงว่าเฮามาลินน้ำเพินินเพ็นฮันวาม่มีหมูอยู่น้ำเป็นกเ็เลยว่าเงากเ็เลยว่าทรงห้าห่าวาอ่ะว่างบอมาลินน้ำเน่ประมาณน,นี้ฮะนะทุกคน แตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่หอดสามวงแรงแล้วนะลเนาะในห้องคิดไว้ว่าตอนเมื่อน,นี้เ้าสีแบ่ห้าเอื้อยอยู่ตลาดแรงนะเนาะเ้าสีแบ่คายเครื่องสอยเอื้อยอยู่ตลาดบ่ฮู้ว่าเอาสีได้อยู่จันคัมหรือบอนนะ่เนาะเพราะว่าแม่อยู่เงินคนเดียวนะเพคนไม่ได้ลงตลาดซองมือแล้วเสิงว่าเพคน <c oughs> เพิดบอนสบายนะเนาะคนเจ็บอ่อนอแอนแอดภาษาตามภาษาผู้เฒ่าไว้เลยนะทุกคน เป็นได้ยินว่าจมได้มือได้ปวดปวดคาเนาะคือเขาบอกเป็นในคลิปกรรไกรแตัว่าว่าเมเป็นล่มอยู่ห้องน้ำนอนอากาศเป็นอันเป็นบริยากสะดวกสบายในการไปมาเป็นไรเนาะช่วงนี้เป็นอ่ามอ่ะนะคือว่าเห็นห่มเปลือกไม้แดงคือว่าบุพว่าสีดีขึ้นหรือบอลเนาะแต่ว่าก็คือสีไข้แนยเลย ประมาณมื่ออื่นพือกันนะจะได้ลงตลาดเนาะแต่จะหน่อยประมาณสามเออประมาณสี่โมงเลยตลาดมันเป็นทางเมือคงของเฮาอยู่แล้วนะเนาะแล้วเฮากับซีได้แวรหาเอื้อยเพาะง่ายๆก็คือแวร์แวร์แคเกลือจ่อยกระเมนเนาะแวรหลิงกระเมนเนาะเพราะว่าเฮากับบ๊อม,มีหมูฮะนนะทุกคนได้ห่าวกับเอยากอยู่เฮือลละนะร์นล่านะก็เลยว่าอ่อจากห่าเห็ด แนวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆหัห่นน่ะในอีกอย่างเฮาก็บ,บม่มีหมู่แน่อันวางแผนไว้ว่าสีลงสวรรค์เนาะสิไปหลินสวรรค์ไปหาถ่ายคลิปใหม่ๆอ่าสถานที่ใหม่ๆให้หพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนํากันหั่นแหละแต่ว่าเฮาบ,บม่มีหมู่ติดบนเดียนี่แหละเนาะต่กี้ว่าบ่มีโลดโบ่มีโลดอ่าเดี๋ยวนีหามีโลดแต่ก็คือเก่าบม่มีหมูม่เนาะ่สิไปคนเดียวก เฮากะบ่ได้ซิ่นบ่ซิ่นเคยกับทางสวรรค์ปานได๋หั่นน่ะเพราะว่าตอนน้อไปเหียนนั่นเฮากะบ่ได้ไปเลาะอีหยังหลายอย่างนันมีแต่ว่ากลับห้องแล้วกะไปห้งเฮียนซ่มีซื่คนแต่เฮากเลยว่าบ่ซิ้นกับบ่ินกับทางเทศวรรค์หั่นแหละเนาะสิไปคนเดียวเพิ่นว่าคือว่าโก็เลยตอนนี้หั่นยังถาซมวยผักเวียดเนาะเนผักเวียวันิบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลงไปนหรือบ่แต่ว่าคิดคิดไว้คนเดียวในใจนี่นะว่า สี่สิบจีพียู่พุ่นอะประมาณสามสี่หมื่นเลยเนาะสี่ห้า่ายคลิปอ่าสถานที่ใหม่ๆแถวแคมคองให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เห็นน้ำกันแต่ว่าเฮายังไม่มีโอกาสนะคะทุกคนแล้วเฮาก็เลยว่าเออสิลงไปขายเกลียงใส่เอื่อยก่อนเนาะส่วนนี้เนาะเดี๋ยวตอนนี้เฮายังเสร็จห้าพันอยู่าท่านี่เลยเนาะทุกคนเพิ่มว่าได้ลงตลาด อันคิดไว้ว่าเมาื่อวานนี่นะสิลงเอ่อเฮานะสิลงไปแต่เมื่อวานนี่คันเฮาลงไปเมื่อวานนี่ก็น,นาาก่าจะบ่ได้พอกันนะัเพอผลบริหารลงตลาดตอนนี้เฮาชมฮ่าเสร็จฮ่าแล้วนะับพอผลิตตลาดหรือบ่เดี๋ยวเฮาเมื่อจักหน่อยเฮาสิถ่ายให้ทุกคนเบิงนะ่งเนาะไปทุกคนเดี๋ยวเฮาจะไปพร้อมกันเลยเนาะอีกประมาณครึ่งชนะั่วโมงเนาะทุกคน ตอนนี้เฮายังถาหมูเฮาเนาะเหมืนออกไปซื้อก็กินเนาะแค่แบบนี้ก็เลยว่าเออกินข้าวก่จังเมื่อเนาะพอดีว่าพอดีเฮาเมื่อกับประมาณสี่โมงฮอนเทือนอ่าฮอนเทือนนี่ประมาณสี่โมงเลยเฮากะพอดีเมื่อเลยกะเห็ดเวียกเลยเนาะบอกว่าได้แล้วบางทีเฮาสีอิ่มเขาแล็กเลยก็ได้เนาะไปทุกคนจังมาเอาไปทำกันเลยเนาะ เอยัตกเป็นบ่เวยังสินหางพันนบ่แม่นว่าสิมหางเ็อันนี้อากาอันนี้ต้อหมีไว้ๆเนาะ6เงินสิหาการเดียวเราจะกินข้าวก่อนเนาะกินแล้วเียก็จะเมื่อแล้วก็แวะเขาเลยแต่แรงนนะนี้เนาะย่บานฝนพาใส่อะไรนี่อะไร มีทอง0พัน,นอะไรมีเหรียญทุกอาโค้งหนึ่งพันเนาะอี่บางพีกับอยู่เซโนกัตั้มก็มันคือปุคือกันเนะนี่พี่น้อง <Workers S 2> มาด <utral. S 2> ิมาดิไอ <laughs> yeah, ้เนองฝนปู่ก็อยากขอกล้องนอนจ้าเธอซื้อผักเนีนะบคเต้ต้พักกับบยกีครดยจะเป็นบ้านนะที่เาน้ำปันมาฝามีเงินสดโอ้ยคือ ขายดีไหมวันนี้เดี้ยชิมาซอยเดี๋ย้เดี๋ยมาซอยเดี๋ขายรถซื้อผักบอไอยบแมนเนาะขอ้าวสบายดีนะไหมสบายดีทุกคนยาเกเเส็จมเนนีมาแต่เพื่อนมาหนูก็มาแวะหาเจ้าเลยนี่แหละ đi vào khúc đi ăn bữa bữa กินยังมื้อแลงแล้วแม่จักเอา มามามาเบิร์นกันว่าตะมุนเอ่อจะมาฮาสรีไปซื้อกินเอาแวีมงินกินยังกินยังแม่งเห่นน้ำหาพันกินหอยบ่นาะกินหอยดูเอ็นนั่งนะจะเตียมเด็ดวันมาใบมาืนวนมาได้เงินเบิร์ด และเปลินเด็กหลินดืนบัดมาเรียกแลก้กกอยากนอนอันนี้ครัวมีเนาะบนนังที่อ,อีเมลราบนลงแล้วกมีคนมานังแทนเหกมีคนปาะเดยนเนาะบอกคำเดีนะ๋ยวเเดี๋ยวเรเด เอาสิกินหอยอีกโยโยบอกกินนะบอกินแต่บอกินเบดบปลาหมึกเลยเบอแรกตาตาใสานั่นตาใส่กระปุ่นลายยู่สามสิบสามกะไรกินยังละมื่นกันยากยากน่องเอ้ยกินยังวาแมลง ปลาคอบป็นตแกงป่ะปลาคอบป่แกงเยออันนั้นนะไม่มีแล้วอ um> mm ันอันเห็ดเฟืองผสเเห็ดเฟืองปู่เพียงปูนังเห็ดมาแลแตะมันให้นมคอเครื่องมาตืมวะาันังสิบเจ็ดคืนบ้ามะนาวกมาใหนะใหญ่ นั่นเป็นนั่นดปฮะไอติมอติมคือคนทีกินจะเอิญไ่เผ็ดกี่เด้ออากาศเนาะคนเรามาบริบทคนเด้อตอนนี้เราตัดสินใจได้แล้วว่าเาจะกินย่างุดถ่ายกระสือปลาคอเมื่อต้มสมเนาะ

ปาขอาพันโอ้มกระจับดีดีนี่พี่น้องปลาขอสาวพันแแต่จากโตนี่ประมาณสี่สสบาทสโตบ่ะบางกูจะโตมาบังใจๆล้วาอพันสี่ลายอยู่ไดสองสี่หกแปดโตเก้าโตใคทขนีกินเที่อวก็ตื่นใหม่ แดดได้แบนี้นั่งแป๊บเดียวหนึ่งสี่โมงเลยเนาะไปเอาก็สิได้เมือเ่อแล้วแบบนี้เห็ดกินหาแล้วพี่น้องตอนนี้เขาหอดเฮือนเลยเนาะจะมีเอ่อเขามีเรื่องสีมาบอกเนาะความสวยของตัวเองที่เราพ่อแมพี่น้องฟังซะคือว่าเขาหัน ไปนั่งค่าท่ากัา่เบยเลยออกมาเลยอันกดเงินออกมาห,านหนันแสนหานาะก็เลยว่าเออคิดแม่เอาเนี่เอาซื้อมาฝากสบายดีก่อนสบายดีเงนินเอาอีอะเขากดเงินมาสีาเสือนกาแฟนมนี่แหละไปทงเสือมันมาพอเราเพ,พ่งเงินจะกีบ่ไ<ห> เนห้ากัสิีวานจะได้แล้วความสวยอากูอันต้องใสตตกบนสติกนะสติกกับปิ้วพิวรกันไม่บุตราบ่าใครแน่ล้บบอไขรไหนมาไข่เนี่ยมันพิลล้มนะพี่น้องลุกไรนี่น่ะใครพักกับไ้แล้วปวดหัวเข่า มือลงเบาผนามลงบ่ได้จิอยู่จากมื่อรู้จะไปนั่งกอดมือไปกวดไปยังจะใช้ห้มอไปกับไปอู้อนได้แห่งอารมณ์เย้เงินเฮียเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เฮาสีได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไวสซักนี่กอนเนาะพบกันในคลิปหน้าทุกคนสบายดีบ๊ายบาย